นิทานพื้นบ้านภาคใต้เรื่องนายดั๋น นายดั๋นเป็นคนตาบอดใสอยากได้นางริงไรมาเป็นภรรยา จึงส่งคนไปสู่ขอและนัดวันแต่ง โดยฝ่ายนางริงไรไม่รู้ว่าตาบอด เมื่อถึงวันแต่งงานนายดั๋นพยายามกลบเกลื่อนความพิการของตน โดยใช้สติปัญญาและไหวพริบต่างๆ แก้ปัญหา เมื่อขบวนขันหมากมาถึงบ้านเจ้าสาว เจ้าภาพขึ้นบนบ้าน นายดั๋นกลับนั่งตรงนอกชาน ขณะอยู่กินกับนางริงไร วันหนึ่งนางริงไรจัดสำรับไว้ให้ แล้วลงไปทอผ้าใต้ถุนบ้าน นายดันเข้าครัวหาข้าวกินเอง ทำข้าวหกเรี่ยราดลงใต้ถุนครัว นางริงไรร้องทักว่าเทข้าวทำไม นายดันจึงตอบกลับแก้ตัวไปว่า
ตัวผู้ตัวเมีย ผอมไปสิ้นที อกเหมือนคนผ้า แต่เพียงเรามา มีขึ้นดิบดีวันลงทุกวัน สิ่งอันอึ้งมีกับบ้านเรานี้ ซึ่งโกดโก
วันหนึ่งนางริงไรให้นายดันไปไถนา นายดันบังคับวัวไม่ได้ วัวหักแอกหักไถหนีเตลิดไป นายดันจึงเที่ยวตามหาวัว ได้ยินเสียงลมพัดใบไม้แห้งชายป่า เข้าใจว่าเป็นวัว จึงวิดน้ำเข้าใส่เพื่อให้วัวเชื่อง นางริงไรมาเห็นเข้าจึงถามว่าทำอะไร นายดันจึงแก้ตัวว่า
แล่นไม่ทัน จะเอาไฟหาไม่ไฟ วิดน้ำใส่ตายเหมือนกัน ครั้งบินบินออกพลัน เอารังมันจมน้ำเสีย
อยู่มาวันหนึ่งนายดันจะกินหมาก แต่ในเสี้ยนหมากไม่มีปูน จึงร้องถามนางริงไร นางบอกที่วางปูนให้ แต่นายดันหาไม่พบ ได้ร้องถามอีกหลายครั้ง แต่ก็ยังหาไม่พบ นายดันจึงร้องท้าให้นางริงไรขึ้นบ้านมาดู หากปูนมีตามที่บอก จะยอมให้นางริงไรเอาปูนมาทาขยี้ตา นางริงไรจึงเอาปูนมาทาขยี้ตานายดัน นายดันถือโอกาสจึงบอกว่าตาบอดเพราะปูนทา นางริงไรจึงต้องหายามารักษาจนตาหายบอดได้บวชเรียน